ความรู้เกี่ยวกับภาษีธุรกิจเฉพาะ ลักษณะของภาษีธุรกิจเฉพาะ เป็นการจัดเก็บจากการประกอบธุรกิจเฉพาะอย่าง เป็นภาษีที่มุ่งธุรกิจไม่ได้มุ่งกิจกรรม เป็นภาษีที่มาแทนภาษีการค้าที่ถูกยกเลิกไป จัดเป็นภาษีทางอ้อม ความหมายของภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ภาษีธุรกิจเฉพาะ เป็นภาษีที่จัดเก็บจากฐานการบริโภค สินค้าและบริการ เช่นเดียวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่จะเน้นการจัดเก็บจากกิจการเฉพาะอย่างที่ไม่เข้าข่ายต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะก็คือทุกคนที่เข้าข่ายต้องเสียนะคะ ก็ได้แก่บุคคลธรรมดา คณะบุคคล กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง ห้างหุ้นส่วนสามัญ ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล บริษัทจำกัด องค์กรของรัฐ แล้วก็สหกรณ์ ถ้ามองการประกอบกิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 1 ก็คือกิจการธนาคาร 2 ก็คือการประกอบธุรกิจนะคะเกี่ยวกับเงินทุนหลักทรัพย์ หรือว่าธุรกิจเครดิตฟองซิเอ 3 ก็คือการรับประกันชีวิต 4 การรับจำนำนะคะตามกฎหมายว่าด้วยการรับจำนำ 5 การประกอบกิจการเยี่ยงธนาคารพาณิชย์ การประกอบกิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะในข้อที่ 6 ก็คือการขายอสังหาริมทรัพย์ เป็นทางการค้าหรือหากำไร ไม่ว่าจะเป็นการ ขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยวิธีใดก็ตามนะคะ 7 ก็คือการขายหลักทรัพย์ตามกฎหมายว่าด้วยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในตลาดหลักทรัพย์ การประกอบธุรกิจที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะสำหรับในกลุ่มที่ 8 ก็คือการซื้อขาย หรือว่าการคืนหลักทรัพย์ที่ได้รับอนุญาตจากกลต. 9 ก็คือกิจการที่ประกอบธุรกิจแฟคตอริ่ง ความหมายของกิจการซื้อและขายคืนหลักทรัพย์ก็คือกิจการที่มีการตกลงกันระหว่างผู้ซื้อหลักทรัพย์และผู้ขายหลักทรัพย์ว่าผู้ซื้อหลักทรัพย์นั้นตกลงจะซื้อหลักทรัพย์จากผู้ขายหลักทรัพย์โดยผู้ซื้อขายหลักทรัพย์จะขายหลักทรัพย์ในอนาคตตามกำหนดเวลาในราคาที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้าค่ะ ส่วนธุรกิจแฟคตอริ่งนะคะความหมายก็คือการซื้อขายลูกหนี้การค้าโดยมีบริษัท แฟคเตอร์นะคะที่ทำหน้าที่ในการรับซื้อบัญชีลูกหนี้การค้าในรูปของใบกำกับสินค้าประเภทต่างๆจากผู้ขายสินค้านะคะและผู้ขายสินค้าก็จะโอนสิทธิ์จากบัญชีลูกหนี้การค้าที่เกิดขึ้นจากการขายสินค้านะคะเป็นเงินเชื่อไปให้กับบริษัทแฟคเตอร์นะคะในขณะเดียวกันบริษัทแฟคเตอร์ก็จะจ่ายเงินให้กับผู้ขายสินค้าโดยได้โอนสิทธิบัญชีลูกหนี้ จากความหมายของธุรกิจ factor นะคะหรือ factoring นะคะก็คือแบ่งผู้เกี่ยวข้องได้เป็น3ฝ่ายนะคะ1ก็คือบริษัทผู้รับซื้อบัญชีลูกหนี้นะคะ2ก็คือบริษัทผู้ขายสินค้าเงินเชื่อ3ก็คือบริษัทผู้ซื้อสินค้าเงินเชื่อ ภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะเป็นภาษีที่จัดเก็บจากรายรับโดยรายรับหมายถึงนะคะเงินทรัพย์สินค่าตอบแทนหรือว่าประโยชน์อื่นใดๆอันมีมูลค่านะคะที่รับหรือพึงได้รับไม่ว่าในหรือนอกราชอาณาจักรนะคะเนื่องจากมาจากการประกอบกิจการนะคะทั้งนี้คำว่ามูลค่านั้นก็หมายถึงราคาตลาดนั่นเอง ในส่วนของกิจการธนาคารนะคะรายรับที่จะต้องนำมาเสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะก็คือดอกเบี้ยส่วนลดค่าธรรมเนียมค่าบริการกำไรก่อนรายจ่ายใดๆนะคะจากการซื้อหรือขายหรือที่ได้จากตั๋วเงินหรือตราสารแสดงสิทธิในหนี้ใดๆนะคะกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆนะคะจากการแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายเงินตรานะคะการออกตั๋วแลกเงินหรือตราสารแสดงสิทธิในหนี้ใดๆหรือการส่งเงินไปต่างประเทศค่ะ กรณีเป็นธุรกิจเงินทุนนะคะธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจเครดิตฟองซิเอนะคะฐานภาษีธุรกิจเฉพาะก็คือดอกเบี้ยส่วนลดค่าธรรมเนียมค่าบริการหรือกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆจากการซื้อหรือขายหรือที่ได้จากตั๋วเงินหรือตราสารแสดงสิทธิในหนี้ใดๆนะคะแล้วก็อาจจะหมายถึงกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆหรือการแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายเงินตราการออกตั๋วเงินหรือตราสารแสดงสิทธิ์ในหนี้ใดๆหรือการส่งเงินไปต่างประเทศเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับกิจการประกันชีวิตนะคะรายรับที่นำมาเป็นฐานนะคะสำหรับการคำนวณนะคะก็คือดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการ กิจการโรงรับจำนำนะคะรายรับที่นำมาเป็นฐานก็คือดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมเงินนะคะทรัพย์สินหรือค่าตอบแทนหรือประโยชน์อื่นใดนะคะที่ได้รับจากการขายของหลุดจำนำค่ะ กรณีเป็นกิจการเยี่ยงธนาคารพาณิชย์นะคะรายรับที่นำมาเป็นฐานในการคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะก็ได้แก่อันแรกนะคะก็คือในส่วนของดอกเบี้ยนะคะส่วนลดค่าธรรมเนียมค่าบริการกำไรก่อนหักใดๆนะคะ จากการซื้อขายตั๋วเงินนะคะหรือว่าตราสารแสดงสิทธิ์ในหนี้ใดๆนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆจากการแลกเปลี่ยนหรือการซื้อขายเงินตรานะคะการออกตั๋วเงินหรือตราสารแสดงสิทธิในหนี้ใดๆนะคะหรือการส่งเงินไปต่างประเทศค่ะ กิจการขายอสังหาริมทรัพย์นะคะที่เป็นทางการค้าหรือหากำไรนะคะรายรับที่นำมาเป็นฐานในการคำนวณก็คือรายรับก่อนหักรายจ่ายใดๆนะคะส่วนกิจการขายหลักทรัพย์ว่าด้วยตลาดหลักทรัพย์นะคะฐานการคำนวณก็คือรายรับก่อนหักรายจ่ายใดๆ ต่อไปนี้ก็คือตารางเกี่ยวกับอัตราภาษีและฐานภาษีนะคะซึ่งอัตราภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะตามประมวลรัษฎากรเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ3อัตราด้วยกันนะคะก็คือร้อยละ3ร้อยละ 2.5 แล้วก็ร้อยละ 0.1 นะคะซึ่งก็จะแยกเป็นกลุ่มกิจการดังนี้นะคะกลุ่มที่1ก็ได้แก่กิจการธนาคารนะคะธุรกิจเงินทุนธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจเครดิตฟองซิเอและการประกอบกิจการเยี่ยงธนาคารพาณิชย์นะคะก็จะมีนะคะในส่วนแรกฐานแรกก็คือฐานจาก ดอกเบี้ยนะคะส่วนลดค่าธรรมเนียมค่าบริการหรือกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆนะคะจากการซื้อหรือขายตั๋วเงินหรือว่าตราสารแสดงสิทธิในหนี้นะคะอัตราร้อยละ 3.0 นะคะแล้วก็ฐานจากกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆนะคะจากการแลกเปลี่ยนหรือว่าการซื้อขายเงินตรานะคะการออกตั๋วเงินหรือว่าการส่งเงินไปต่างประเทศตัวนี้ก็อัตราร้อยละ 3.0 เช่นเดียวกันค่ะ อัตราภาษีและฐานภาษีนะคะในกลุ่มที่2นะคะกิจการรับประกันชีวิตนะคะกับกิจการโรงรับจำนำนะคะก็จะมีอัตราภาษีอยู่ที่เท่ากันเลยก็คือในอัตราร้อยละ 2.5 ค่ะ สำหรับกลุ่มกิจการที่4นะคะการค้าอสังหาริมทรัพย์นะคะฐานก็คือจากรายรับก่อนหักรายจ่ายใดๆนะคะในอัตราร้อยละ 3.0 ค่ะส่วนในกลุ่มที่5นะคะกิจการขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์นะคะฐานก็คือจากรายรับก่อนหักรายจ่ายใดๆนะคะ 0.1 นะคะในตรงนี้วงเล็บไว้ก็คือได้รับยกเว้นค่ะ กิจการที่6นะคะการซื้อและการขายคืนหลักทรัพย์นะคะ ที่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์นะคะและตลาดหลักทรัพย์นะคะตัวนี้ก็คือฐานจะอยู่ที่นะคะร้อยละ 3.0 นะคะเช่นเดียวกับกลุ่มธุรกิจที่7นะคะคือธุรกิจ Factoring นะคะ ตัวนี้ก็ในอัตราร้อยละ 3.0 เช่นเดียวกัน การคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะก็คือเราจะคำนวณจากอัตราภาษีที่กำหนดนะคะได้นะคะแล้วก็จะต้องเสียภาษีนะคะบำรุงท้องถิ่นอีกด้วยนะคะในอัตราร้อยละ 10 ของภาษีธุรกิจเฉพาะที่คำนวณได้ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สูตรการคำนวณของภาษีที่จะต้องชำระทั้งหมดนะคะก็คือฐานภาษีคูณด้วยอัตราภาษีธุรกิจเฉพาะที่กำหนดในตารางนะคะคูณด้วย 1.1 ค่ะ ตัวอย่างนะคะห้างหุ้นส่วนนะคะ รับจำนำสินทรัพย์นะคะได้ขายของหลุดจำนำนะคะเป็นมูลค่า 5,000 บาทนะคะกิจการแห่งนี้จะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะเท่าไหร่นะคะสูตรของเราก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะทั้งหมดเนี่ยนะคะเท่ากับ 5,000 ก็คือฐานนะคะ 5,000 คูณด้วยอัตราภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ 2.5 ได้เท่าไหร่แล้วให้คูณด้วย 1.1 นะคะ ก็จะเป็นมูลค่าเท่ากับ137บาท50สตางค์ค่ะซึ่งในรายละเอียดก็คือเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะเท่ากับ125บาทก็คือ 5,000 คูณด้วยอัตราภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ 2.5% นะคะพอเราได้คำตอบ125บาทนะคะจะต้องเสียภาษีท้องถิ่นอีก 10% ของมูลค่าที่คำนวณได้ก็คือ125บาทคูณด้วย 10% นะคะเท่ากับ12บาท50สตางค์เพราะฉะนั้นรวมแล้วก็จะเป็นเงินทั้งหมดเท่ากับ137บาท50สตางค์นั่นเองนะคะหรือเราใช้วิธีการคำนวณตามสูตรได้เลยข้างบนนะคะก็คือ 5,000 คูณ 2.5 ได้เท่าไหร่แล้วคูณด้วย 1.1 ก็จะได้คำตอบเช่นเดียวกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะก็คือบริษัท Land and Home จำกัดนะคะอันนี้ก็ประกอบกิจการขายอสังหาริมทรัพย์นะคะที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคม 25x3 นะคะซึ่งเขาก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการขายที่ดินนะคะ ได้เงินมามูลค่า5ล้านบาทนะคะซึ่งที่ดินนี้มีราคาประเมิน6ล้านนะคะเพราะนั้นจะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะและภาษีท้องถิ่นรวมแบบไหนอย่างไรเท่าไหร่นะคะ มาดูกันต่อนะคะเนื่องจากว่า ธุรกิจขายอสังหาริมทรัพย์นะคะอัตราภาษีธุรกิจเฉพาะที่เราจะต้องเสียก็คืออัตราร้อยละ3นะคะซึ่งราคาที่โจทย์ให้มานะคะก็คือราคาขายเนี่ยจะต่ำกว่ามูลค่าราคาประเมินนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ราคาประเมินที่สูงกว่านะคะมาเป็นตัวคำนวณนะคะก็คือเท่ากับ6ล้านคูณด้วยอัตราภาษีนะคะแล้วก็คูณด้วย 1.1 นะคะก็จำเป็นจะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะทั้งหมดก็คือ 198,000 บาทค่ะถ้าหากต้องการแยกว่าเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะเท่าไหร่ก็คือมูลค่า6ล้านนะคะคูณด้วยอัตราร้อยละ3นะคะก็จะเท่ากับ 180,000 บาทค่ะแล้วก็เอาคำนวณยอดภาษีท้องถิ่นที่ต้องเสียอีกอัตราร้อยละ10นะคะก็คือยอด 180,000 คูณด้วยอัตรา 10% นะคะก็จะเท่ากับ 18,000 เพราะฉะนั้นรวมแล้วก็จะเป็นเงินทั้งหมด 198,000 นั่นเองค่ะหรือเขียนสูตรคำนวณง่ายๆข้างบนได้เลยว่า6ล้านคูณ 3% นะคะได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วคูณด้วย 1.1 ก็ได้คำตอบเช่นเดียวกัน กำหนดในการยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีธุรกิจนะคะ เราจะใช้แบบฟอร์มนะคะพ.ท.40 นะคะสำหรับการยื่นแบบแสดงรายการเป็นเดือนภาษีนะคะ ภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเป็นเดือนภาษีเดือนมกราคมนะคะ เราก็จะต้องยื่นภายในวันที่ 15 ของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ นะคะสำหรับในส่วนที่2นะคะภาษีในเดือนใดนะคะ ถ้าเมื่อรวมแล้วมีจำนวนเงินไม่ถึง 100 บาทนะคะ ผู้ประกอบการนะคะไม่ต้องเสียภาษีสำหรับเดือนภาษีนั้นนะคะ แต่ยังคงมีหน้าที่ในการยื่นแบบแสดงรายการตามปกติค่ะ